จุงเลียด ถ้ามึงหนังเหรอนั้นฮะ มึงหนังทำอะไรนั้น หืม <laughs> นางทำหน้ามันเลยมี ไอ้มี ใช่มึงทำอะไรมี มึงหลอนเลย มึงนอนบายนอนเป่าพัดลมกันแล้ว อันถ้าขาไฟมากูเก็บที่มึงสิบบาทนะ มีเบียร์ไหมมี ฮะมี มีเบียร์ไหม นอนเป่าพัดลมบายใจเชิบ หนูยิ้มยิ้มยิ้มไปแล้ว ไอ้ตุงเลียน <laughs> ทำไมอีก ทำไมล่ะถังทอง ฮะ นูต้องผนอนูอยู่กันแต่ในบ้าน เอ๊ะ ไปยุ่งกับมันอ๋อนอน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 กลัวทุกตอบลาตาเชียว เอาลงมาลงมาลงมามาอยู่ข้างน้องมั่งตา เลือดแต่เป็นแม่อยู่แต่ในเรื่องมึง อืมเอาเอา
ย้อยมีหละย้อยมีหละ
แหละแหละทำเอิร์ด
ย้อยมีหละ
มีไม่ทำนองนะลูกนะไม่เอานะน้องอย่างเล็กนะน้องไม่รู้เรื่อง ไม่เอาไม่เอานะไม่ทำนองนะ นั่นแหละอ่านเม็ดผ่านได้ไหม อืม ตอนที่มึงมามึงกับตัวเท้านี่เลยมีเหรอ มึงรู้ไหม ไอหมีก็ตัวเท่านี้แหละนะที่เราไปเจอนะตอนนั้นเนาะ
อืม
แต่หมีมันน่ารักอะตอนเล็กๆ ตอนนี้มึงน่ารักเลยไหมหมี ฮะ มึงน่ารักเลยไหม แต่ไอหมีกับไอบุญมาทำไมมันไม่ถูกกันวะ เฮ้ยตอนเล็กๆมันก็เล่นด้วยกัน
มันอยู่ไกลขีดไง
พอโตขึ้น
พอไอ้ขีดแง่งมันก็แง่ง
แต่ไอ้ขีดกับบุญมามันอยู่กันได้นะมันไม่ลบกันเออแบ่งพักแบ่งพวก นอนเป่าพัดลมบายใจ
นู่นไปเล่นบัดลม
เล่นกันแต่พัดลมฟันมุกมึงต่อเดียว อืมอืม ใจหน่องหืใช้ที่หนังปะนันละลูก <laughs>
อ้วนไง
มันอ้วนแล้วมันอึดอัดนะวะ เดี๋ยวพลักให้มันหล่อมดิตุ๊กตาหล่อมลูก อะทอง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  โอ้โหอยู่ อืม ใจหน่อง อืม อันลูกกันนอนละ